你好สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับกิจกรรมการเรียนรู้จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศภาษาจีนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง你几岁ก็คือเธออายุกี่ขวบนั่นเองนะคะ ค่ะ มาเริ่มการเรียนในบทของวันนี้นะคะ วันนี้จะเริ่มเข้าเนื้อหาแล้วค่ะ ก่อนหน้านั้นครูอ้อมให้นักเรียนได้เตรียมส่งชิ้นงานนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปประโยคค่ะ เราจะพูดว่า你几岁ก็老师读ก็คือพูดตาม老师นั่นเองนะคะ你几岁เธออายุกี่ขวบนั่นเองนะคะ你ก็คือเธอ几岁ก็คืออายุกี่ขวบนั่นเองนะคะ อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ你几岁你几岁เวลาตอบค่ะ ถ้าถาม你ก็ต้องตอบด้วย我นั่นเองนะคะ我七岁我七岁ฉันอายุเจ็ดขวบค่ะ ทีนี้เปลี่ยนบ้างค่ะ จากเจ็ดขวบเป็นสามขวบ ถ้าเป็นสามขวบต้องพูดว่า我三岁我三岁ถ้าอายุหกขวบล่ะคะหกขวบก็จะเป็น我六岁我六岁นั่นเอง เรามาฝึกกันค่ะ六岁六岁七岁七岁三岁三岁八岁八岁เรามาดูอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะ ในภาพเนี่ยเขาจะถามว่า你几岁ก็คือเธออายุเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เขาก็ตอบว่า我七岁คนไหนที่เป็น七岁บ้างคะ นอกจากเขา六岁十岁八岁七岁四岁两岁นะคะ เดี๋ยว老师จะชี้ไปนะคะ แล้วให้น้องตอบนะคะ你几岁เหมือนถ้าเป็นคนนี้เราก็ต้องตอบว่า我十岁你几岁我六岁นะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ วันนี้เรียนไม่ยากนะคะ ชิ้นงานค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยคคำถาม เขียนคำแปล แล้วเขียนคำตอบค่ะ ตามอายุจริงของนักเรียนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดน้องอายุสิบขวบก็จะเป็น我十岁สิบเอ็ดก็จะเพิ่มเป็น我十一岁ส่วนใหญ่ตอนนี้เด็กๆของครูอ้อมจะเป็น十一岁กับ十二岁นะคะ สามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังในเรื่องของตัวเลขที่เราเคยเรียนกันมาแล้วได้เลยนะคะ ระบายสีแล้วส่งให้ครูอ้อมทางลิงก์นะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ขอบคุณค่ะ 再见。